เย็นวันหนึ่ง ขณะจุ๋มนั่งอยู่ในห้องพักเล็กๆของเธอ คืนนั้น พี่แอนก็เป็นสะพานเชื่อมให้ทั้งสองแลกไลน์กัน ไม่กี่ชั่วโมงต่อมา จุ๋มได้รับข้อความแรกจากเขา โจนาส สวัสดีจุม ฉันชื่อโจนาส ยินดีที่ได้รู้จัก จากวันนั้น ทุกเช้า เธอจะได้รับข้อความ โจนาส สวัสดีตอนเช้า จุม
ขอให้มีวันที่ดี นอนหลับสบายไหม และทุกคืนก่อนนอน เขาจะส่งรูปมื้อเย็นของเขา หรือภาพวิวเมืองเล็กๆ แถบเทือกเขาแอลป์ที่เขาอาศัยอยู่ เขาเล่าว่าเขาชอบธรรมชาติ รักความเรียบง่าย และไม่มีลูกภรรยา เขาอยู่คนเดียวในบ้านเล็กๆ กับแมวอ้วนหนึ่งตัวชื่อว่าเมาซี่ วันเวลาผ่านไป 4 เดือนเต็มที่ทั้งสองพูดคุยกันทุกวัน วิดีโอคอลกันบ้าง เขาเคยพาเธอชมคลินิกของเขาผ่านมือถือ เตียงนวด เครื่องอัลตราซาวด์ตู้ยาเรียงราย โจนัสพูดยิ้มยิ้ม นี่คืออาณาจักรของฉัน ไม่ใหญ่โตอะไร แต่ก็เป็นของฉัน จุ๋มหัวเราะเบาๆ ขณะถือโทรศัพท์ เธอรู้สึกเหมือนตัวเองเข้าไปอยู่ในชีวิตเขาทีละนิด ทีละนิด และแล้วเขาก็พูดออกมาวันหนึ่งในเดือนที่ 4 ของการรู้จักกัน โจนัสพูด จุม ฉันอยากให้คุณมาที่นี่ เพื่อดูโลกและความเป็นอยู่ของฉัน หัวใจของจุ๋มเต้นแรง เธอไม่ตอบทันที แต่ในใจของเธอมันคือคำชวนที่โรแมนติกที่สุดในชีวิต จังหวะชีวิตที่สะดุด โจนัสส่งใบเชิญให้จุ๋มเพื่อใช้ในการยื่นวีซ่าเยี่ยมเยียน แต่เพราะเขาเป็นคนประหยัดสุดขีด โจนัสบอกพี่แอน DHL แพงเกินไป ฉันแค่ใช้ไปรษณีย์ธรรมดา ไม่เป็นไร ใบเชิญนั้นถูกส่งมาทางไปรษณีย์ธรรมดา ระยะเวลาการเดินทางข้ามทวีปไม่แน่นอน จุ๋มรอทุกวัน หน้าไปรษณีย์แทบจำเธอได้ แต่พอใบเชิญมาถึง ก็เกินกำหนดขอยื่นวีซ่าไปเรียบร้อยแล้ว จุ๋มพูดกับตัวเองขณะถือซอง นิดเดียวเอง แค่ส่งแบบด่วน มันคงไม่ทำให้เขาจนหรอก ใช่ไหม เธอถอนหายใจพร้อมรอยยิ้มจางๆ เพราะในใจเธอยังอยากให้เขาเป็นคนดี แม้ความตระหนี่จะเริ่มเผยตัวตนของเขาเล็กๆ แล้วก็ตาม
เดือนเกิดของจุ๋มมาถึง เธอไม่ได้หวังอะไรใหญ่โต แค่เค้กก้อนเล็กๆ หรือคำอวยพรจริงใจจากคนที่เธอรัก ก็เพียงพอแล้ว และคนคนนั้นก็คือโจนาส 3 วันก่อนวันเกิด จุ๋มวางโทรศัพท์ลงจากวิดีโอคอล เธอยังอมยิ้มกับสิ่งที่เขาพูดตอนท้าย โจนาส ฉันมีบางอย่างพิเศษให้วันเกิดคุณนะจุ๋มรอก่อนนะ เธอเดาเล่นๆว่า อาจเป็นตุ๊ก